สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีพฤษภทุกท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ 2564 ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีพฤษภนะครับ หรือถ้าหากท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองก็ให้ใช้อ้างอิงนะครับในช่วงของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนของทุกๆปีเนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีพฤษภนะครับ ก็ใช้อ้างอิงได้เช่นกันนะ และสำหรับชาวพฤษภในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ โดยดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาและก็วาสนาเนี่ยก็ได้ขยับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งก็เป็นดาวปัตตนิหุ้นส่วน หรือว่าคู่ครองคนรักนี่แหละครับ และก็ได้กำลังเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์นะครับ แล้วก็ต้องบอกกับชาวพฤษภว่าอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่เพิ่งจะผ่านมานั่นแหละครับ ชาวพฤษภหลายคนก็น่าจะค้นพบช่องทางบางสิ่งบางอย่างของตัวเองได้บ้างแล้ว นะครับ ก็จะมีไอเดียมีแนวคิดมีโครงการมีโปรเจกต์ นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาววาสนานั้นได้กลับเข้าบ้านของตัวเองทรงอำนาจแห่งเกษตราธิบดีก็ต้องบอกว่าดวงเปิดนั่นแหละครับ ความกล้าก็จะมากขึ้น อะไรที่เคยอยากจะทำคิดมานานนะ รอจังหวะหาโอกาสอยู่ที่ผ่านมาจังหวะมันไม่ได้โอกาสมันก็ยังไม่พร้อม จิตใจของคุณเองมันก็ยังลังเลยังกังวลอยู่นะครับด้วยความพร้อมในหลายๆภาคส่วนมันก็ยังไม่แมทกันยังไม่เข้ากันได้ แต่หลังจากนะครับประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ผมมองว่าชาวพฤษภมีกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การเงิน การลงทุนขยับขยาย ในเรื่องของการงานแล้วก็แบบแปลนแบบแผนของชีวิต ก็น่าจะมีการยกระดับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ และเกณฑ์นี้ก็ยังจะส่งผลยาวมาจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย นะด้วยดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับที่อยู่กุมกันกับดาวพระพุธดาวการเงิน หรือว่าการหารายได้นั้น แถมยังมีดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการงานนะครับ ก็มากลุ่มร่วมกันอยู่ด้วยที่ลัคนาจุดเกิด ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเดือนแห่งการลงทุนนะครับ มันจะเป็นเดือนแห่งการใช้จ่าย แล้วก็เป็นการใช้จ่ายไปกับการ พัฒนาต่อยอดหรือว่าขยับขยายเพิ่มเติมในส่วนของการงานนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นงานอิสระงานฟรีแลนซ์นั่นแหละครับ อาจจะเป็นเดือนที่จะ มีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างบางประการที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเรื่องของ พันธุหรือว่าบ้านครอบครัวนะครับ หรือแหล่งทำมาหารายได้นั่นแหละ ซึ่งก็อาจจะมีการเจรจาลงทุนหรือว่าตกลงอะไรกันบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะ เป็นธุรกิจที่ออกสีเทาๆในเรื่องของการปล่อยเงินกู้ รับจองจำนำอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการหยิบยืม ในเรื่องของ เงินธนาคารพวกนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ จะได้รับผลกำไรหรือว่าได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างมากเลยในช่วงนี้ การติดต่อกับคนทางไกลหรือว่าแดนไกลต่างถิ่นเองก็ตามนะครับ ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะดี ถึงแม้ว่าจะบอกว่าอาจจะไม่ค่อยราบรื่นมากนักสักเท่าไหร่ <laughs> โดยเฉพาะนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนนะวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่8เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะพอสมควรนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระพุธซึ่งเป็นดาว การเงินการงานเนี่ยนะครับแล้วก็การเจรจาลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังพักองศาเดินถอยหลังอยู่นั่นเอง แต่ถึงแม้กระนั้นนะครับ ท่านก็ยังพักองศาอยู่ในเรือนเดิมอยู่ก็คืออยู่ในลัคนาจุดเกิดไม่ข้ามถอยออกไปที่เรือนวินาศแถมยังมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ส่งเสริมกันก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเกื้อหนุนกันอยู่ประกอบกับดาวพระศุกร์ดาววาสนานั้นก็ยังไปอยู่ที่เรือนการเงินก็ได้เป็นอนุเกษตรกับดาวการเงินอีกต่างหากนะครับ ผมนั้นมองว่าชาวพฤษภเองก็ยังมีความพยายามแล้วก็มุ่งมั่นมากอยู่นะครับหลายคนก็ค่อนข้างที่จะนะมีภาระหน้าที่ต้องดูแลรับผิดชอบเยอะอยู่พอสมควรในช่วงจังหวะนะตรงนี้อาจจะต้องวิ่งไปวิ่งมาจับงานนู้นแล้วก็มาจับงานนี้เยอะแยะไปหมดนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนั้นก็คือผลประโยชน์ของชาวพฤษภเองนั่นแหละครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ดวงเปิดอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ชาวพฤษภนั้นจะเริ่มมองเห็นช่องทางอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณที่มันจะทำให้คุณนั้นเดินต่อไปได้หรือว่าพัฒนาธุรกิจไปได้ดีกว่าเดิมนะ ใจนั้นมันจะมีความกล้ามากขึ้นกล้าที่จะลงทุนอะไรก็ตามที่มันท้าทายใจคุณนะที่ผ่านมานั้น มันไม่กล้านะครับช่วงนี้มันจะกล้าขึ้นมาหรือว่าพฤษภหลายๆคนก็อาจจะมีการปรับตัวปรับปรุงธุรกิจหรือว่า ปรับองค์กรให้มันสามารถที่จะอยู่ได้นะครับต่อไปได้ในสภาวะของปัจจุบันนะครับซึ่งแต่ละท่านพื้นชะตาก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็เอาเป็นว่า คุณจะพบกับเส้นทางที่มันจะนำพาตัวคุณนั้น ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับกว่าช่วงที่ผ่านมาของชีวิต ใครที่กำลังลำบากอยู่นะครับก็จะได้พบทางออกนะ ใครที่มีช่องทางอยู่แล้วก็ยิ่งจะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีกนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีเลยนะครับในภาพใหญ่เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวราพะราผลนั้น ก็ยังคง รอยกลางฟ้าอยู่ที่เรือนการงานนะครับได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ด้วย ถือว่าโดดเด่นมากนะครับก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภนั้น มีดาวพฤหัสซึ่งเป็น นะครับประธานแห่งสุภเคราะห์คอยคุ้มภัยนะครับครองชะตาให้อยู่นะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกครับ ต่อให้ความสำเร็จต่างๆอันที่คุณนั้นพึงจะได้รับมามันก็ไม่ราบไม่รื่นซะทีเดียวนะครับอาจจะต้องได้ออกแรงเยอะสักหน่อยหรือว่าอาจจะต้องได้ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะมันก็จะเข้าทางของคุณเองนะครับ เพราะว่าลูกล้อลูกชนของคุณเองก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์อยู่พวกช้อยนะครับหรือว่าความช่วยเหลือนะพวกกำลังสนับสนุนจากคนเบื้องหลังเองก็เยอะนะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขาพอจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ก็ยังคงสนับสนุนคุณดีอยู่นะครับนะก็ยังให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี อันนี้ยังรวมไปถึงนะแหล่งเงินทุน ที่ไหลมาจากแหล่งที่มาไม่ทราบแน่ชัดก็มีร่วมด้วยนะครับ กำลังของดวงดาวเช่นนี้นั้น จะเน้นไปในงานที่เป็นลักษณะของ อาชีพที่2อาชีพที่3หรือว่าธุรกิจส่วนตัวไปเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนงานประจำสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความขัดแย้งในองค์กร มีปัญหากับหัวหน้าหรือว่าเจ้านายนะครับผลประโยชน์แล้วก็ข้อตกลงต่างๆนานาเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนล่าช้าออกไปไม่เป็นตามกำหนดได้อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายอยากจะออกจากงานอยากจะย้ายจากงานก็เป็นไปได้นะครับ ใครที่กำลังเล็งหางานใหม่ๆอยู่ ช่วงตั้งแต่วันที่9มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดวงถึงจะเริ่มเบิกฤกษ์เบิกชัยให้นะครับแล้วก็จะเริ่มมี โอกาสดีๆเข้ามานะ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น ด้วยดาววาสนาแล้วก็ดาวการเงินเนี่ยท่านเป็นเกษตรสลับเรือนกันหรือว่าเป็นอนุเกษตร ผมมองว่ามิถุนายนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินของชาวพฤษภนั้น จะไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ถึงกับอู้ฟู่ซะทีเดียวแต่ก็มีไหลเข้ามาอยู่อย่างตลอดด้วยดาวพระเกตุที่ไปอยู่ใน เรือนปุตตะนะครับประกอบกับดาวการเงินที่ทับตัวท่านอยู่แล้วก็ดาววาสนาเองก็ไปอยู่ที่เรือนของการเงิน การหาเงินไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายหรือว่าการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ จะก่อให้เกิดรายได้รายรับแล้วก็ส่วนต่างผลกำไรได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะ พฤษภท่านไหนที่มีแหล่งสร้างรายได้มากกว่า2ทางขึ้นไปนะครับเงินจะทยอยไหลเข้าดีมากเลยจากหลายๆแหล่งช่องทางรวมสลับทยอยกันเข้ามาดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ากระแสเงินสดหรือว่าสภาพคล่องในมือนั้น กระแสหมุนเวียนได้ดีมากเลยทีเดียวแต่สิ่งที่อยากจะเตือนและก็ติงชาวพฤษภเอาไว้ก็คือนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามันมีกระแสการเงินนั้นไหลเวียนดีการใช้ในลักษณะมือเติบก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะให้ชาวพฤษภระมัดระวังให้ดีนะครับ ผมนั้นไม่ได้ฟันธงบอกว่าดีหรือไม่ดี เพราะด้วยอุปนิสัยใจคอของชาวพฤษภนั้น ก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินตามความพึงพอใจของตัวเองอยู่นิดนึงนะครับ มีการเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีละกับบริวารเพื่อนฝูง รวมไปแม้กระทั่งตัวเองด้วยนะการอยู่การกินเนี่ยเต็มที่เอาว่าอย่างนั้นเถอะ ด้วยดาวพระราหูที่ทับตัวท่านอยู่นั้นนะครับ แต่ว่าดาวพฤหัสเองก็ยังอยู่ใน มุมที่คุ้มชะตาอยู่เช่นกันนะครับ มันก็สองแง่สองง่าม ในเสียมันก็มีดีในดีมันก็มีเสียอยู่นะครับ หากมันจะเป็นไปเพื่อหวังผลอะไรบางสิ่งบางอย่างในอนาคต ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ก็ขอให้ฉุกคิดทุกครั้งก่อนที่จะควักจ่ายออกไปนะ ก็ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะปักหลังของเดือนนะ วันที่ 15 16 เป็นต้นไปแล้วนะ เงินก็จะหาได้เยอะก็จริงอยู่ แต่ว่าการใช้จ่ายนะ หูหลับตับไม่เช่นกันล่ะครับนะ จนบางทีก็อาจจะโดนนะติเตือนจากคนใกล้ตัวหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เขาหวังดีกับคุณก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีปากเสียงกันได้นะครับ และอีกจุดที่อยากจะกระซิบบอกกับชาวพฤษภเอาไว้ก็คือนะครับ ดาวพระอังคารที่อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าต่อลัคนานะแถมมีกำลังเป็นนิดนะโดนพระเสาร์ซึ่ง เป็นดาวสุภคมอีกนะประกอบกับดาวพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจาการสื่อสารก็ไปอยู่กุมกันกับพระราหูยังลัคนาจุดเกิดนะอีกอย่างนะครับประมาณกลางเดือนเนี่ยประมาณวันที่16มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยจนถึง นู่นแหละครับปลายเดือนตุลาคมเลยดาวพฤหัส ท่านก็จะพักองศาถอยหลังลงด้วย อย่าพยายามไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะผู้ที่เขามีอุปการะคุณหรือว่าคอยหนุนหลังคุณอยู่อย่าพยายามไปปีนเกลียวอย่าพยายามไปเก่งกว่า เหตุการณ์ใดก็ตามหรือว่าคำพูดใดก็ตามที่มันจะนำพาซึ่งการทะเลาะขัดแย้งมีปากเสียง ก็ขอให้ชาวพฤษภอดทนเข้าไว้นะครับ ขอให้หลีกเลี่ยง เพราะว่าผมมองเห็นความขัดแย้งอันที่จะมีบังเกิดขึ้นมาจากการที่คุณนั้นมุ่งมั่นอะไรในบางสิ่งบางอย่างแล้วอยู่ๆมันมีคนเข้ามาขัดนะไม่เห็นด้วยกับแนวทางของคุณมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือว่ารู้สึก เฟลอยู่นิดๆอยู่นะครับหรือเซ็งอยู่หน่อยๆก็ว่าอย่างนั้นแหละ หรือคุณอาจจะไปได้ยินการซุบซิบนินทาหรือว่าข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณที่มันออกมาในทางลบๆโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลออนไลน์ ก็อาจจะทำให้หงุดหงิดหรือว่าหัวเสียอยู่บ้างละฉะนั้นเรื่องของการโพสต์หรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาในช่วงจังหวะณตรงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากสักนิดหนึ่งนะครับหากหลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นการดีต่อตัวคุณเองเพราะว่าถึงยังไงดาวพฤหัส ที่ท่านพักองศาอยู่นั้น แต่ว่าท่านก็ยังอยู่ในมุมองศาที่คุ้มชะตาของชาวพฤษภได้อยู่นะ วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 8 นะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างจะทำอะไรนั้นมีอุปสรรคเยอะอยู่พอสมควร การเดินทางการนัดหมายการพูดการเจรจาการสื่อสารกับคนรอบข้างนะล้วนเป็นไปอย่างล่าช้าแล้วก็ไม่ทันใจนะแล้วก็ไม่เป็นไปดั่งหวัง ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือว่ากับคนในที่ทำงาน โดยเฉพาะในวันที่ 6 วันที่ 7 นะครับ อย่าพยายามไปสร้างประเด็นที่มันจะนำพามาซึ่งการทะเลาะ นะแตกแยกกันกับเพื่อน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แม้กระทั่งคนรักก็ด้วยนะครับ พอผ่านเข้ามาในวันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 14 หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางลงตัวมากขึ้น การเดินทางการติดต่องานธุรกิจหรือว่าดีลอะไรต่างๆ นานา พวกออกสังคมพวกเนี้ยก็จะเริ่มที่จะเป็นไปตามหวัง เริ่มที่จะคุมเกมได้แล้ว พอขยับเข้ามาวันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 20 21 เนี่ยนะครับ การเงินดีมาก สภาพคล่องเรียกได้ว่า จะใช้จ่ายอย่างสบายอกสบายใจนะ รายรับเองก็ไหลเข้าจน ไม่เป็นที่กังวลเลย ยิ่งวันที่ 22 23 24 เลื่อนไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายเรือนเข้าสู่เรือนสหัชชะไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องไปซื้อไปหาก็จะมาเอง โอ้ยมีหน้ามีตาทางสังคม มีเครดิตมีชื่อเสียง เดินทางบ่อยนะครับ การติดต่อเจรจาดีลงาน เป็นไปอย่างราบรื่นนะ ถ้าหากตัดในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ตัวออกไปได้นะ จะถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งวันที่ 22 23 นั่นแหละครับ ก็อย่าแข็งมากจนเกินไปกับคนรักหรือว่าคู่ครองนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนประเด็นในเรื่องความรักนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ ความรักของชาวพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะอธิบายยากอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันมีหลากหลายมิติ จะบอกว่าเสียก็ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็จะบอกว่าดีก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ก็เป็นว่าคนโสดก่อนนะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวปัตตานีนั้น ก็ได้ไปเกาะเกี่ยวกันอยู่กับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนานะครับ ได้เป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์นะครับ เดือนนี้การติดต่อเดินทางออกสังคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องของความรักๆใคร่ๆหรือว่า love เนี่ยมาแน่นอนครับ ก็อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่พวกคุณทั้งสอง ต่างนะครับพึงพอใจซึ่งกันและกัน แต่ว่าด้วยดาวพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวปุตตะเองก็อยู่กับดาวพระราหูนะมันเหมือนพูดกันคนละภาษานะหรือว่ามันมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างขวางกั้นพวกคุณอยู่ นะ มันทำให้สายสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นมันพัฒนาไปอย่างล่าช้า หรือว่าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว หรืออาจจะได้ก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องได้ใช้เวลา ในการพิสูจน์ตนสักระยะหนึ่ง แล้วก็อารมณ์มันจะออกไปในแนวทางทั้งรักทั้งเจ็บปวด จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้จะปล่อยก็วางมือไม่ลงซะอย่างนั้นนะครับ ก็ได้แต่จำยอมกับสถานการณ์ที่มันจะนำพาไปนั่นแหละครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรักร้อนซ่อนเงื่อนนะครับหรือว่าความรักในสถานะที่มันไม่ชัดเจนนะครับหากไม่มีก็หายห่วงได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะครับ ถึงจะมีมุมจุกจิกกันอยู่บ้างนะครับไม่มากเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้ามองในมุมของการให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ยังคงมีให้ดีอยู่นะครับ อาจจะมีบ่นบ้างพูดมากบ้างยังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงรักกันแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเหมือนเดิมนะครับ เอาละกับผมก็คงต้องขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวพฤษภ มิถุนายนนั้นก็คงจะเป็นเดือนที่ดีต่อเนื่องจากเดือนพฤษภาคมที่เพิ่งจะผ่านมานะครับ ระมัดระวังแค่อย่าดื้อจนเกินไปนะครับหากมีคำแนะนำหรือว่าติเตือนอะไรมาก็ขอให้รับฟังบ้างแล้วก็พิจารณาบ้างนะครับ ก็จะเป็นการดีต่อตัวพวกคุณเองนะครับอีกอย่างการใช้จ่ายในช่วงปักหลังเป็นต้นไปนะครับ จุดไหนที่ไม่จำเป็นลดได้ก็ขอให้ลดนะครับ เท่าที่มองเห็นเพื่อนกินนั้นมีมากกว่าเพื่อนแท้นะหรืออาจจะมีเหตุการณ์ ให้ต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆหรือว่าบริวารนะครับก็อาจจะเป็นไปได้มันมีการ ใช้จ่ายไปกับเราบริวารอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือว่ามันเสียนะมันก็สองแง่สองง่ามอย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับถ้าหากว่าการใช้จ่ายนี้มันเป็นคล้ายๆกับการลงทุนไปหรือว่าการหวังผลในวันข้างหน้าก็ขอให้ทำไปเถอะครับแต่ว่าก็ขอให้ดูให้ดีแล้วก็ดูกำลังของตัวเองด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ